ถ้าสงครามการค้ารุนแรง แล้วประเทศไทยพึ่งพาการส่งออกเยอะ เราจะขาดดุลการค้าขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมากขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือเงินบาทจะมีแนวโน้มอ่อนค่าลง แล้วการเมืองอีกที่อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้เงินบาทอ่อนค่าลง ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเม็ดเงินจากต่างประเทศที่ไหลออกจากตลาดหุ้นตลาดพันธบัตร เพราะว่าดอกเบี้ยของไทยก็ต่ำมากๆ ถ้าพื้นฐานเองเงินบาทอ่อน แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเงินดอลลาร์แนวโน้มเป็นยังไง ก็ยังไม่ชัดเจน มันค่อนข้างจะผันผวน ปัญหาหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นนะคะ ลดภาษีเนี่ยนโยบายเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งที่ตามมาคือเขาจะอาจจะขาดดุลงบประมาณมากขึ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะประมาณสักเห็นว่าว่ามีตีตัวเลขประมาณสักสิบปีข้างหน้าจะประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์
ทีนี้ขอกลับมาที่ฝั่งของไทยบ้างค่ะพี่เก๋ อยากทราบในมุมมองของพี่เก๋เรื่องของทิศทางค่าเงินบาท แล้วก็ทองคำไทยในมุมมองของพี่เก๋ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เงินบาทจริงๆถามว่าขึ้นอยู่กับสองประเด็น พื้นฐานทางเศรษฐกิจของเราเอง อันที่สองเงินดอลลาร์นะคะ ซึ่งเราก็แบบเงินบาทมันก็ต้องแบบผูกกับเงินใดเงินหนึ่งเนาะ เอ่อ มันตัวเงินบาทมันก็คือราคาของเงินนะคะ ถ้าเอาปัจจัยแรกก่อนนะคะ ปัจจัยทางพื้นฐานเศรษฐกิจ ถ้าสงครามการค้ารุนแรง แล้วประเทศไทยพึ่งพาการส่งออกเยอะเราจะขาดดุลการค้าขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมากขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือเงินบาทจะมีแนวโน้มอ่อนค่าลง อันนี้คือพื้นฐานทางเศรษฐกิจ แล้วการเมืองอีกที่อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้เงินบาทอ่อนค่าลง เอ่อ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเม็ดเงินจากต่างประเทศที่ไหลออกจากตลาดหุ้นตลาดพันธบัตร เพราะว่าดอกเบี้ยของไทยก็ต่ำมากๆนะคะ สอง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเนาะของเขาถึงแม้เขาลดดอกเบี้ยไงเขาก็ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดเงินมันก็ไหลออก ตลาดหุ้นไทยก็ความน่าสนใจก็จะไม่ค่อยมีอีกต่างหากอีกนะคะ ทางสหรัฐอเมริกาตลาด all time high ยุโรป all time high เอาเม็ดเงินขอไหลไปทางที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าไม่ดีกว่าหรอกนะคะ มันตรงเนี้ยถ้าพื้นฐานเองเงินบาทอ่อน แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเงินดอลลาร์แนวโน้มเป็นยังไง ก็ยังไม่ชัดเจน มันค่อนข้างจะผันผวนนะคะ บางช่วงเราจะเห็นเงินดอลลาร์ก็ก็แข็งค่าขึ้นตามข้อมูลเศรษฐกิจนะคะ บางช่วงก็อาจจะอ่อนค่าลงบ้าง สมมติตัวเลขการจ้างงาน non farm payroll ต่ำกว่าคาดอย่างเงี้ยนะคะ พี่เห็นว่าก็ ถ้าทิศทางจริงๆถามว่าเงินเงินดอลลาร์ถ้าถ้าเป็นเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยขาลงเงินดอลลาร์มันน่าจะ น่าจะอ่อนค่าลงนะแต่พี่เกี่ยวว่าปีนี้มันจะเห็น เงินดอลลาร์เนี่ยเดี๋ยวก็อ่อนค่าแข็งค่าเพราะว่า FED ก็ชะลอการการลดดอกเบี้ยไง ดอกเบี้ยยังตึงอยู่ที่เดิมเนี่ยนะคะเงินเงินดอลลาร์บางทีก็อาจจะมีแนวโน้มบางช่วงที่แบบแข็งค่าขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามที่ ข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มเริ่มอ่อนแอนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวตลาดแรงงานเองการใช้จ่ายของผู้บริโภคภาคบริการพี่เก๋ยกตัวอย่างอย่างภาคบริการเนี่ยสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าเกิดไม่ดีเศรษฐกิจก็ไม่ดีการใช้จ่ายของผู้บริโภคก็สัดส่วนสำคัญนะคะเราดูจากอะไรดูจากยอดค้าปลีกตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยนะคะมันจะเริ่มสะท้อนแล้วว่าเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มอาจจะชะลอตัวลง
ค่ะพี่เก๋เราอาจจะต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังจากนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะทีนี้พี่เก๋ขามีอีกประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนก็จับตาดูกันอยู่ก็คือก่อนหน้านี้เราเห็นเกาหลีใต้เริ่มระงับขายทองแท่งเพราะว่าขาดแคลนรวมไปจนถึงฝั่งของจีนเองเขาก็ให้ประกันลงทุนทองเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นไปได้ไหมคะว่ามันจะยิ่งมีการเพิ่ม demand ให้กับทองคำมากขึ้นไปอีกคะพี่เก๋
เมื่อกี้พี่เก๋ยังไม่ได้ตอบคำถามฟันธงเลยเนาะเงินบาทน่าจะอยู่เท่าไหร่สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์จริงๆน่าจะรับอยู่แต่ถ้าเกิดลงไป ก็อาจจะประมาณสามสิบสองบาทสิบสี่สตางค์แต่แต่ก็ยังมองว่าอาจจะไม่ลงไปขนาดนั้นนะคะอ่อนค่ามากที่สุดก็อาจจะสามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์แล้วก็ประมาณ สามสิบหกบาทงั้นกรอบกว้างๆก็อาจจะประมาณสามสิบสามถึงสามสิบหกบาท นะคะตีเป็นราคาทองไทยเนี่ยก็คิดว่าประมาณสัก
ค่ะ
สี่หมื่นสามพันหกร้อย ถึงประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเนาะ
อืม
ตอบคำถามชัดเจนเดี๋ยว เอ๊ะนั่งคุณบอกว่าไม่คำถาม คำตอบยังไม่ชัดเจนเลยนะคะกลับกลับมาเรื่องเกาหลีใต้ใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวแล้วว่า ตลาดลอนดอนน่ะ ขาดแคลนทองคำเพราะว่า ต้องส่งออกทองคำไป สหรัฐเยอะขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นตั้งนั่นสองเดือนที่ผ่านมานะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้เหมือนกันมันจะลาม ลามไปตลาดที่เป็น physical ตลาดที่ต้องการทองคำจริงๆตลาดที่ไม่ใช่ future นะคะ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่า อะไรสะท้อนให้เห็นว่า คือปกติคนสหรัฐเนี่ย เขาเทรดทองคำเนี่ยเขาหวังแค่ ส่วนต่างกำไรอย่างเดียวอะกลายเป็นว่าตอนนี้เขาต้องการ ถือทองคำจริงๆไว้อะนะคะซึ่งถามว่าถือทองคำจริงๆเนี่ยมันมีต้นทุนในเรื่องการเก็บรักษาไหมต้องต้องไปเก็บในตู้นิรภัยก็ถึงมีกองทุน เอส พี ดี อาร์ เพื่อที่แบบ คุณคุณไม่ต้อง อยากลงทุนทองก็ซื้อขายตัว เอส พี ดี อาร์ ได้นะคะแค่ส่วนต่างกลายเป็นตรงนี้น่าสนใจที่เกี่ยวว่าน่าสนใจ เขาอาจจะไม่มั่นใจ ในอะไร ไม่มั่นใจเงินดอลลาร์หรือเปล่า นะคะ มั่นใจในทองคำมากกว่า ป่ะ เพราะฉะนั้นการที่ขาดแคลนก็คือ supply มันลดลงใช่ป่ะ ยิ่ง supply ลดลงคนคนจะยิ่งต้องการอ่ะมันเป็นสินค้าที่หายากอ่ะ เป็นเรื่องปกติอ่ะ อย่าง rare item ใช่ป่ะ สินค้าที่เป็นโอ้โห ขาดแคลนอะไรเงี้ย คนก็แบบ ฉันต้อง เข้าเก็บแหละ เข้าเก็บและแสดงว่ามันมีความต้องการอยู่ เราก็ต้องแบบซื้อตามที่แบบว่าตรงนี้น่าสนใจนะคะ ว่าโอกาสที่จะทองจะขึ้นได้ต่อ จากประเด็นพวกนี้น่าสนใจทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมในเมื่อเกาหลีใต้ก็ไม่ได้เป็นตลาดทองคำที่ใหญ่ ไกลๆก็มีมีข่าวขึ้นมาล่าสุดอีก
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าจะส่งผลต่อทองอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ส่งผลน่าจะส่งผลบวกนะ ถ้าเกิดมันสมมติลามไปอีกตลาด ที่สำคัญก็จะมีฮ่องฮ่องกงอีกตลาดสิงคโปร์นะคะ ที่เป็นตลาดทองคำใหญ่ๆ เกิดเวลาไปว่าขาดแคลนขนาดนั้น เพราะของของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือเขาต้องส่งมอบไปตลาด ซี เอ็ม อี อ่ะ ซี เอ็ม อี คือเป็นตลาดฟิวเจอร์ คือถ้าสมมุติแบบเราเราไม่อยาก ถือจนครบสัญญาแล้วก็ปิดสถานะ สมมติซื้ออยู่ก็ขายออกไปว่าแสดงว่าจะมีบางส่วนเนี่ย ถือจนครบกำหนดอายุสัญญา แล้วอยากได้ทองจริงๆ เฮ้ยน่าน่าสนใจมันก็จะเป็นเรื่องของรายย่อยหรือรายใหญ่ด้วยที่อาจจะต้องการถือทองจริงๆไว้
ค่ะที่พี่เก๋พูดเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าติดตามกันนะคะว่าที่คนสหรัฐเขาหันมาถือทองที่เป็นทองจริงกันเยอะขนาดนี้เนี่ยจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรนะคะแต่ทีนี้ค่ะวันนี้อุตส่าห์ได้มีโอกาสพี่เกดเอ่อพี่เก๋นะคะได้ให้เกียรติมาพูดคุยกันในรายการแล้วก็เลยอยากจะขอรบกวนถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนหรือว่าในการเทรดทองในช่วงนี้นิดนึงค่ะพี่เก๋
มีอยู่ก็คง Let Profit Run ถือต่อไปได้ นะคะ ถามว่ามันก็มีดูแล้วดูแล้ว bullish เนาะโอ้ใครๆก็อยากอยากซื้อทองกลายเป็นปรับฐานลงมากลายเป็นก็มีคนซื้อกลับนะคะมันไม่เกี่ยวว่าก็ก็มีความน่าสนใจ นะคะแล้วก็ถือไปจนถึงเท่าไหร่ก็ถึง สามพัน อ่า สามพัน ก็ขายออกมา ก็ย่อลงมาที่เท่าไหร่ซื้อได้อะ สมมติถ้าถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยนะคะก็คงประมาณสัก โอเคอ่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ก่อนสมมติลงมาลึกๆอ่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ก็ ก็เข้าซื้อนะคะก็ กลยุทธ์ก็ไม่มีอะไรเลยนะมีอยู่ถือต่อไป นะคะไม่มีอยู่ ย่อลงมาก็ซื้อซื้อที่แนวรับซึ่งซึ่งมันก็อาจจะแบบต้องบอกว่าแล้วแต่ว่าเราจะซื้อ แบบลงทุน trading ระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะระยะสั้นก็ดูประมาณใกล้ๆแค่แบบ ไม่ต้องไม่ต้องลงลึกก็ได้นะคะ สองพันแปดร้อยแปดสิบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะหรือลงไปโลของวันก่อน สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ อยาก trading เข้าซื้อเก็งกำไร นะคะแต่ว่าถ้าเกิดลงทุนระยะยาว ทองตอนนี้แพงเหลือเกินนะคะ ประมาณนั้น สี่หมื่นเจ็ดพัน ใช่ป่ะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทก็อาจจะมีความแพง ก็อาจจะค่อยๆเก็บคือยิ่งยิ่งลงมากแล้วก็ยิ่งเก็บมากนะคะ
ค่ะ ก็ลองดูนะคะ อาจจะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ที่พี่เก๋บอกเมื่อสักครู่นี้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ กว่านะคะ แล้วก็ อีกสักหนึ่งคำถามค่ะพี่เก๋คะว่า มันจะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีใดๆให้กับใครๆก็ตามที่เราฟังข่าวดีของทองอยู่อีกไหมคะในช่วงหลังจากนี้
นี่ก็นี่ก็มีขึ้นมาเยอะจนแบบดีจนจนกลัวเนาะบางคนกลัวว่ามันจะฟองสบู่อย่างในวันจันทร์เนี้ยคนคนจะเริ่มกังวลเหมือนกัน สิ่งที่คนกังวลก็จะแบบมีแรงเทขาย มีข่าวดีอะไรไหมอะ มีข่าวดีไม่มีสงครามการค้า อืม แต่ว่ามันจะมีประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องติดตามอาจจะเป็นระยะยาวนิดหนึ่งนะคะว่าปัญหาหนี้ สาธารณะของสหรัฐอเมริกาที่ที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นนะคะแต่แต่ตอนนี้คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึง อย่าง ล่าสุดเมื่อคืนสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยแบบ แผนนโยบายการคลัง นะคะที่ ก็นโยบายของของทรัมป์หรือว่ารีพับลิกันชัดเจนอยู่แล้วอะ ยังไงพี่เกี่ยวว่าเขาลดภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือว่าลดภาษีอื่นๆแน่นอนเพราะว่าฐานภาษีของเขาคือคนรวยเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดภาษีเนี่ยนโยบายเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งที่ตามมาคือเขาจะอาจจะขาดดุล งบประมาณมากขึ้นนะคะตรงนี้อาจจะประมาณสัก เห็นว่าว่ามีตีตัวเลขประมาณสักสิบปีข้างหน้าจะประมาณ สี่ จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ก็คือรายรายรับมันลดลงอ่ะแต่รายจ่าย รายจ่าย ไม่รู้อาจจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดต้องใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เขาบอกจะลดรายจ่ายโดยการที่แบบ ลดสวัสดิการสังคมเพราะว่าตรงเนี้ย พวกโอบามาแคร์อะไรมันเป็นเดโมแครต หรือว่าลด โอ ที ข้าราชการ แต่กลายเป็นเหมือนเอ๊ะรายได้ไม่ไม่พยายามเพิ่มรายได้อะ ตอนนี้รายรายรับมันลดเนี่ยกลายเป็นลดรายจ่ายนะคะมันมีการประเมินเหมือนกันว่าปัญหาหนี้สาธารณะที่ตอนนี้หนี้มันอยู่ประมาณ สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์แล้วก็ สัดส่วนเขาเรียกว่าหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อ่ะ ของฝน หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือ หนี้มันมากกว่ารายได้ที่ฉันหาในแต่ละปีอ่ะ คือหามาเท่าไหร่อ่ะก็ไปโปะหนี้หนี้มันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเมื่อฉันก็ใช้จ่ายมากขึ้นเนี่ยถ้าเป็นคิดถึงคนธรรมดาเนี่ย คือรายรับมันไม่พอที่จะไป โปะหนี้ด้วยซ้ำมันปัญหาหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นเนี่ยน่าสนใจแล้วอาจจะเป็นข่าวบวกสำหรับทองคำได้ค่ะ
ขออนุญาตถามกลับกันค่ะพี่เก๋ มีประเด็นไหนหรือมีข่าวอะไรที่เราควรจะต้องระวัง หรือมันอาจจะเป็นปัจจัยลบต่อทองอีกไหมคะ
ปัจจัยลบเหรอ ปัจจัยลบก็อย่างที่บอกเนาะ เกิดเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นแล้วแบบเฟดกลับลำขึ้นดอกเบี้ย เรื่องความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์เป็นปัจจัยที่เราอาจจะต้องติดตาม อย่างสงครามรัสเซียยูเครน ทรัมป์ล่าสุดบอกว่าจะต่อสายคุยกับปูติน เพื่อที่แบบในเมื่อหาเสียงบอกว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะจบลงในในสมัยทรัมป์ มีการคุยโม้ได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังรับตำแหน่งแต่ก็ทำไม่ได้ ที่แบบว่าอาจจะยากนิดนึงนะ คือตลาดอาจจะบางทีบางช่วงที่เขารับตำแหน่งจะมองโลกในแง่ดีว่าเออสงครามมันจะจบลงสังเกตว่าเออทองจะลงช่วงนั้น นะที่แบบว่าในเมื่อเขาจะใช้วิธีการเจรจาจะคุยกันต้องคุยกันให้ให้ได้อะเพียงแต่ว่าสงครามอาจจะหยุดได้ด้วยเขาไม่ได้ให้เงินช่วยเหลือสนับสนุนยูเครน อันนี้นโยบายเขาชัดเจนเขาไม่สนับสนุนยูเครนมันยูเครนไม่มีเงินช่วยเหลือโอเคสงครามอาจจะจบลงตรงนั้นแต่คงที่แบบว่าตรงนี้ต้องใช้เวลาสถานการณ์ตะวันออกกลางก็ต้องติดตามไม่รู้อ่ะเกิดมีการสู้รบกันเมื่อไหร่อันนี้คาดเดาได้ยากแล้วน่าจะยังเกิดต่อไปในสมัยทรัมป์เพราะว่าทรัมป์สนับสนุนอิสราเอลชัดเจนมากนะคะพวกเนี้ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ไม่แน่นอนนะคะอาจจะเป็นปัจจัยลบหรือปัจจัยบวกได้บางช่วงค่ะ